เมืองลับแล ตอนที่2วันที่ต้องจากลา หลายปีผ่านไป ในเมืองลับแลแห่งนี้ ชบาและเข้มกำลังพักผ่อนอย่างสบายใจ หลังจากที่อยู่กินกันมาหลายปี และเขาได้มีชีวิตใหม่ที่นี่กับชบา และเมืองแห่งนี้ อย่างมีความสุข วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันหนึ่งที่เข้มกำลังอยู่ในป่า แสงแรกของอรุณที่แสนสวยสดงดงาม โผล่ขึ้นมาตามร่องรอยแห่งธรรมชาติ ในขณะที่เขาอยู่ที่นั่น ร่างกายของเขาที่เคยเปลี่ยนไป จากเมื่อครั้งที่เขาเข้ามาในเมืองลับแล นั่นเอง เขากำลังปลดปล่อย จิตใจอย่างเต็มที่ในธรรมชาติ ของวันใหม่แห่งรุ่งอรุณ พระอาทิตย์ เสียงลม และกลิ่นอายของธรรมชาติ และมันสร้างความผ่อนคลายให้แก่เขา และดูเหมือนว่า ผู้คนที่นี่จะอยู่กันแบบพี่น้อง มีอะไรก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นคล้ายๆกับครอบครัวใหญ่ และเข้ม ก็ได้เป็นที่รู้จักของคนที่นี่เป็นอย่างดี เหตุเพราะเข้มเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ กับผู้อื่นอยู่แล้ว จึงไม่แปลกที่เขาจะได้รับการยอมรับ อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้นั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองไปที่ท้องฟ้า มันช่างสวยงามเบิกบานใจยิ่งนัก กลายเป็นที่น่าอัศจรรย์ เขามีความสุขมากในเวลานี้ เขาหวังว่า ชบา จะรู้สึกเหมือนกับเขาเช่นกัน ต่อมาเป็นเวลาหลายปี จนเขามีลูกกับชบาหนึ่งคน เป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนัก ทุกๆอย่างดูเหมือนจะลงตัวไปหมด สามคนพ่อแม่ลูก ช่างเป็นครอบครัวที่อบอุ่น รักใคร่กันดี ที่ใครๆเห็นจะต้องอิจฉา ทุกๆวันที่ว่างจากงาน ทั้งเข้มและชบาก็จะเล่นกับลูกของพวกเขา หยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนเวลาผ่านไป ลูกชายของเขา มีอายุได้เกือบจะ2 ขวบแล้ว คนเรา เวลาที่มีความสุขมากๆก็มักจะลืมวันเวลาเสมอ เข้มก็เหมือนกัน เขาอยู่ที่นี่มานานมาก แต่ทว่า เขารู้สึกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเพิ่งจะผ่านไปไม่นานนี้เอง ทั้งๆที่เวลา ผ่านไปหลายปีแล้วก็ตาม อยู่มาวันหนึ่ง ชบาออกไปทำธุระนอกบ้าน โดยปล่อยให้เข้มและดูแลลูกอยู่ที่บ้านกันสองคน ทั้งเข้มและลูกชายก็อยู่กันตามปกติที่เคยเป็นมา แต่วันนี้ดูเหมือนว่า เจ้าตัวเล็กจะผิดปกติไป งอแงร้องหาแม่อยู่ตลอดเวลา เข้มผู้เป็นพ่อก็พยายามโอ๋ลูก เพื่อให้ลูกเงียบ เวลาผ่านไปสักพักเด็กก็งอแงขึ้นมาอีก และร้องหนักกว่าเดิม ด้วยความอยากจะให้ลูกเงียบ เขาจึงเอ่ยปากหลอกลูกไปว่า โอ๋โอ๋โอ๋แม่มานู่นแล้วหยุดร้องนะหยุดร้องนะโอ๋โอ๋โอ๋แม่มาแล้วแม่มาแล้ว และนั่นมันเป็นคำพูดที่โกหก ซึ่งมีโทษหนัก คำโกหกนี้ แค่มีคนเอ่ยเบาๆผู้เฒ่าที่ดูแลหมู่บ้าน ก็รับรู้ด้วยความลึกลับ และเป็นอะไรที่เหนือธรรมชาติ คำพูดของเข้มก็เช่นเดียวกัน รู้ถึงผู้เฒ่าแล้ว และนี่ เป็นจุดเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเข้มอย่างร้ายแรง ต่อมาผู้เฒ่าทั้งสามคน ลงความเห็นว่า ให้ขับไล่เข้ม ออกจากหมู่บ้านทันที เข้ม เสียใจมาก สิ่งที่เขาเผลอพูดโกหกลูกออกไปนั้น มันทำให้เขาต้องทิ้งลูกทิ้งเมียด้วยความจำใจ ทั้งๆที่เขา ไม่อยากไปไหนเลย ความสุขกลายเป็นความทุกข์ ความเศร้า สุดแสนจะบรรยาย ชบาก็เช่นกัน ทั้งคู่ร้องไห้กอดกัน เป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าชาตินี้ ไม่มีวันที่จะได้พบกันอีกแล้ว มันช่างเป็นวันที่สุดแสนจะทรมานและเจ็บปวดยิ่งนัก เพราะต้องจากกันทั้งๆที่รัก ที่ห่วง ส่วนชบาเองนั้นก็ร้องไห้ปริ่มว่าจะขาดใจตาย ความอาลัยอาวรณ์ของคนทั้งคู่ มันทำให้ความเศร้า ปกคลุมไปทั้งหมู่บ้าน และวันนี้ต้องออกเดินทางแล้ว ด้วยความเป็นห่วงสามี ชบาได้จัดเตรียมข้าวปลาอาหาร และของบางอย่างใส่ไว้ในย่ามให้เข้ม และบอกเข้มว่าของในย่ามอย่าเปิดดูระหว่างทางนะ ไปถึงบ้านเสียก่อนแล้วค่อยเปิด เข้มรับของจากเมียรัก แล้วก็ออกเดินทางพร้อมผู้เฒ่าและชาวบ้านอีก 4-5 คน เหตุเพราะผู้เฒ่าจะต้องทำพิธีเปิดประตูเมือง เข้มจึงจะออกไปได้ การเดินทางมาถึงจุดที่ต้องทำพิธีแล้ว ทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างเรียบง่ายและรวดเร็ว เหตุการณ์ผ่านไป พิธีกรรมของผู้เฒ่าก็เริ่มขึ้น มีการบริกรรมคาถาอยู่พักหนึ่ง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเข้มก็เกิดการเปลี่ยนแปลง สายตาของเข้มมองผืนป่าข้างหน้า อยู่ดีๆมันกลับกลายเป็นปากถ้ำที่เขาเคยหลงมาครั้งกระโน้น ความเศร้าและความเสียใจของเขายังคงเหนี่ยวรั้งเขาไว้ แต่ด้วยความที่เขาทำผิดกฎ เขาจึงต้องจากลาที่นี่ไป ผู้คนสงสารเข้มเช่นกัน หลังจากร่ำลาผู้เฒ่าเสร็จ เขาก็ออกเดินทาง ตามที่ผู้เฒ่าได้บอกไว้ เดินอยู่หลายชั่วโมง เขาจึงมาโผล่ออกตรงที่เขาเคยเห็นแสงที่อยู่ในโพรงต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม ตอนนี้จิตใจของเข้มล่องลอยคิดถึงลูกเมียมาก เขาได้แต่คร่ำครวญ แต่ทำไงได้เล่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันแก้ไขไม่ได้แล้ว เขาจึงตัดสินใจเดินทางต่อไป มุ่งหน้ากลับบ้านเดิมของเขา เวลาผ่านไปเขาเดินมาหลายชั่วโมง จนค่อนวันแล้ว เขารู้สึกเหนื่อยและหิวมาก เข้มจึงนั่งพักเพื่อจะกินข้าว ที่ชบาเตรียมมาให้กินระหว่างการเดินทาง เขาหยิบห่อข้าวขึ้นมานั่งกินทั้งน้ำตา ใบหน้าของชบาลอยเด่นอยู่ในมโนสำนึก ภาพความหลังร่ายมาเป็นฉากๆ จนทำให้เข้มนั่งเหม่อลอยอยู่พักใหญ่ หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ในใจก็เกิดความสงสัยว่า อะไรอยู่ในห่อใหญ่ ที่ชบาใส่ไว้ให้ในย่าม และสั่งว่าอย่าเปิดดูระหว่างทาง แต่เพราะว่าสิ่งของนั้นมันหนักย่าม พอสมควร และทำให้เขาเดินทางลำบากมาก และแล้วเขาก็หยิบของสิ่งนั้นที่ชบาให้มา เปิดดูด้วยความสงสัย หลังจากที่เปิดดูแล้ว เขาก็ต้องแปลกใจว่าทำไม ชบาถึงเอาก้อนหินใส่ย่ามมาให้เขาเช่นนี้ เข้มจึงเก็บก้อนหินที่เหลือในย่ามทิ้ง แต่ก็เหลือไว้หนึ่งก้อน เขาคิดในใจว่าจะเก็บไว้ดูต่างหน้า เวลาที่คิดถึงชบาและลูก หลังจากที่กินข้าวจนอิ่ม พักเอาแรงเรียบร้อย เข้มจึงออกเดินทางต่อ จนในที่สุดก็กลับมาถึงประตูรั้วหน้าบ้าน ตอนนั้นก็เป็นเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำเต็มที เขาเดินเข้าไปในบริเวณบ้าน เข้มแปลกใจว่าทำไมไม่เห็นพ่อกับแม่ แต่เห็นคนอยู่ในบ้านและเด็กวัยรุ่น 2-3 คน คนในบ้านก็มองเข้มอย่างสงสัยเช่นกัน แต่พอเข้ามาใกล้ๆ เขาถึงกับร้องออกมาว่า พี่เข้ม นี่พี่เหรอ นั่นคือน้องชายของเขาเอง พี่หายไปไหนมาตั้งหลายปี ยังไม่ทันตั้งตัว เข้มยืนงงอยู่พักใหญ่ น้องชายของเขาทำไมเหมือนคนมีอายุใกล้60 ปี ต่างคนก็ต่างตกใจและแปลกใจเป็นอย่างมาก ว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากที่ได้พูดคุยกันจนกระจ่างทั้งหมดแล้ว จึงรู้ว่าที่เข้มไม่แก่ชรา เพราะไปอยู่ในเมืองลับแลนั่นเอง ส่วนพ่อแม่ของเข้มนั้น ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว หลังจากที่คุยกันอยู่นานสองนาน เข้มจึงขอตัวไปพักผ่อน และก่อนจะเอนกายลงนอนนั้น ด้วยความที่คิดถึงเมียและลูกมาก จึงเอื้อมมือไปหวังจะหยิบก้อนหินที่เขาเก็บไว้เพียงหนึ่งก้อน เพื่อจะเอามาดูต่างหน้าเมียและลูก แต่พอหยิบก้อนหินก้อนนั้นออกมา เข้มกลับพบว่ามันไม่ใช่ก้อนหิน อย่างที่เห็นซะแล้ว แต่มันกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ ตื่นเช้ามาเขาย้อนกลับไปที่ป่านั้น เพื่อกลับไปเอาหินที่เขาทิ้งไว้ตรงจุดพักกินข้าวเมื่อวาน แต่แล้วเขาก็หาไม่เจอ แม้กระทั่งตรงที่เขาพักกินข้าว ร่องรอยต่างๆก็ไม่มี เขาจึงกลับบ้าน และแล้วเรื่องราวของเข้ม จึงกลายมาเป็นตำนาน เล่าสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ตลอดมา สวัสดีครับ